เข้าเรียนตรงไหนไปสักท่านที่ครูมานะคะ
อ่าทีนี้มาดูนะครับ ทบทวนนะครับ การบ้านที่คุณครูให้เมื่อวานไปนะครับสามข้อนะครับ มาดูเฉลยกันพร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนมาดูนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเขาเปลี่ยนจาก ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิจากองศาเซลเซียสไปเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ก่อนอื่นครูบอกเสมอว่าก่อนอื่นเราคิดอะไรไม่ออก เราเขียนสูตรไว้ก่อนเลยนะครับ สูตรมียังไงนะครับ สูตรนะครับ สูตรก็คือ C ส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ F ลบสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับ K ลบสองร้อยเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสามส่วนด้วยหนึ่งร้อยแล้วก็อีกอันหนึ่ง C ส่วนห้าเท่ากับ R ส่วนสี่แล้วก็จะมีสูตร P บอกอ่ามีสูตร P บอกด้วยก็จะเป็น C เท่ากับ K ลบสองเจ็ดสามครับอ่า K ลบสองเจ็ดสามแล้วก็ K เท่ากับ C บวกสองเจ็ดสามอันนี้คือสูตรนะครับที่เราต้องใช้ในการคำนวณก็จะมีพวกเหล่านี้นะครับอ่านี่คือสูตร จากนั้นเมื่อเราเขียนสูตรได้แล้ว เราก็มาดูเอ๊ะ C กับ F อ่าตัวไหนบ้างที่มี C กับ F เราก็ยกมาเลยนะครับสองก้อนนี้มี C แล้วก็มี F อ่าจากนั้นก็แทนค่าในสูตรได้เลย C ส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ F ลบสามร้อยอ่าสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมเสร็จแล้วก็แทนค่าเขากำหนดอะไรมาให้ก็คือกำหนดองศาเซลเซียสก็คือยี่สิบเราก็แทนค่าไปเลยยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ F เราไม่ทราบติดไว้ลบสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบจากนั้นยี่สิบหารหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่ลูกศูนย์ตัดศูนย์ สองหารสิบได้เท่าไหร่สองหารสิบได้เท่าไหร่ครับช่วยครูคิดเลขหน่อย
แปดไม่ใช่ห้าห้าห้า
สองหารสิบนะไม่ใช่สิบหารสอง
อ๋อสองหารสิบ
สองหารสิบได้เท่าไหร่
ศูนย์จุดสองค่ะ
อ่าศูนย์จุดสองอ่าเท่ากับ F ลบสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบจากนั้นเราหา F ใช่ไหมเอาหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยขึ้นมาคูณกับ ศูนย์จุดสอง ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสอง คูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับ F ลบสามสิบสองอ่ะเอา ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อยแปดสิบได้เท่าไหร่ลูก คูณให้คุณครูหน่อยเร็ว ศูนย์จุดสอง
สามสิบหกค่ะ
ได้เท่าไหร่นะลูก
สามสิบหกค่ะ
สามสิบ สามสิบหก
ค่ะ
โอเค สามสิบหกเนาะ ครูเชื่อพวกเรานะนี่ สามสิบหก เท่ากับ F ลบสามสิบสอง จากนั้นทำยังไงต่อเราจะหา F ตัวเดียว ย้ายลบสามสิบสองมาทำไมลูก ย้ายลบสามสิบสองมาทำไม ลบสามสิบสองตัวนี้เพื่อให้ F อยู่ตัวเดียว จากลบก็ย้ายกลายมาเป็นบวก ถูกไหมก็จะเป็น F นะครับ จะได้เป็นสามสิบหกบวกสามสิบสอง ก็จะได้ F ได้เท่าไหร่ทีนี้ เป็นหกสิบแปดองศาฟาเรนไฮต์ มีใครถูกบ้างข้อนี้ ถูกไหม ทำถูกไหมลูก เงียบกริบ อ่า แก้ด้วยนะ
ถูกค่ะ
อ่า ถูกเก่งมาก รักษิตานะครับ ถูก โอเค ใส่ถูกไปเลยนะครับ ข้อละห้าคะแนนนะครับ อ่า ต่อไปมาดูนะครับ อันนี้เราแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ อ่า ต่อไป ข้อสอง เขาเปลี่ยนจากองศาฟาเรนไฮต์ไปเป็นองศาเซลเซียส แน่นอน ก็ใช้สูตรเดิมก็มี F กับมี C เนาะ ก็แทนค่าเลย C ส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ F ลบสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า จากนั้นโจทย์กำหนดอะไรมาให้ โจทย์กำหนด C ไหมไม่ กำหนดองศาฟาเรนไฮต์มาให้ถามหา C ก็ติดไว้ก็จะเป็น C ส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองลบสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ ทีนี้หนูคิดเลขให้ครูหน่อยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองลบสามสิบสองได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยยี่สิบสองลบสามสิบสองได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่เอ่ย
เก้าสิบ
ได้เท่าไหร่นะลูก
เก้าสิบค่ะ
อ่า เก้าสิบ ทีนี้เอา เก้าสิบ หารหนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดห้าค่ะ
อ่า ศูนย์จุดห้า ทีนี้ C เท่ากับ หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดห้า จากนั้นย้าย หนึ่งร้อย ขึ้นมาคูณนะครับ เพราะว่าเราหา C ตัวเดียวก็จะเป็น C เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณกับ หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดห้า คูณกับ หนึ่งร้อย ได้เท่าไหร่เอ่ยอ่า
ห้าสิบ
ห้าสิบ องศาเซลเซียส ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ องศาเซลเซียส ถูกไหมลูก ทำถูกไหม ข้อนี้ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
โอ้ เก่งมาก ปรบมือให้นะครับ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะครับ แสดงว่าเข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ ข้อสาม สี่สิบหก R อ่ะ มีโจทย์อีกแล้วเนาะ ใช้สูตรเลย เราก็มาดูทีนี้นะครับ เรา เราก็มาดูนะครับว่าองศาโรเมอร์กับองศาเซลเซียสนะครับ สูตรไหนมี เราก็มองแวบเดียวเห็นเลยนะ C กับ R เห็นแล้ว ก้อนนี้ยกมาเลย ก็จะเป็น C ส่วนห้าเท่ากับ R ส่วน สี่ โจทย์กำหนดอะไรมาให้กำหนด R ถูกไหมเพราะว่าต้องการหา C ก็ติด C ไว้เหมือนเดิม C ส่วนห้าเท่ากับ สี่สิบหก ส่วนสี่ R R เขามาเอามาให้แล้วก็คือ สี่สิบหก ตัวนี้ก็แทนตรงนี้เลยนะครับ จากนั้น สี่สิบหก หารสี่ได้เท่าไหร่ลูก สี่สิบหก หารสี่ได้เท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดจุดห้า
เอ็ดห้า
เท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดจุดห้า
อ่า สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็เป็น C ส่วนห้าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า จากนั้นย้ายห้าขึ้นไปคูณนะครับ จากหารก็ย้ายขึ้นมาคูณก็จะเป็น C เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า คูณกับห้า ได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบเจ็ดจุดห้า
เท่าไหร่นะลูก ห้าสิบเจ็ดจุด
ห้าสิบเจ็ดจุดห้า
อ่า ห้าสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ถูกไหม ถูกไหมเอ่ย ข้อนี้นะครับ อ่า อันนี้คือการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิ ข้อสอบครูมีแบบนี้แน่นอน เดี๋ยววันนี้จะส่งข้อสอบเรื่องนี้ไปให้ทำด้วยนะครับ อ่า แล้วอาทิตย์หน้าก็จะให้เราเคลียร์งานคนที่งานค้างนะครับ ครูจะถ่ายรูปลงไปแล้วให้ตามทำงานค้างให้มันเสร็จเรียบร้อย เพราะว่าเรานะครับจะสอบปลายภาคแล้วนะครับ อ่า ทีนี้มาดูนะครับ โอเค เรื่องนี้ผ่านไปนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป อ่า ยังอยู่กับพลังงานความร้อน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสถานะของ อ่า สารเหมือนเดิมนะครับ อ่า ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่เหมือนเรื่องนี้เหมือนเดิมครับ